ครับช่วงนี้เป็นเวลาอันเป็นสิริมงคลนะครับเรียนเชิญทุกท่าน นะครับร่วมกันจุดธูปหางมงคลนะครับและ นำปักที่เครื่องสักการะสังเวยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบายสี นะครับผลหมากลากไม้ นะขนมหวานมันอรสโอชาอีกทั้งบายสีชวาลาและดอกไม้ธูปเทียนนะครับวันนี้ท่านใด มีโอกาสมาร่วมในพิธีกรรมวันนี้ก็จุดธูปขอพรต่อครูบาอาจารย์ร่วมกันนะครับ นะท่านละห้าดอกก็ได้นะครับแจกทุกท่านเลยนะครับจะได้ร่วมกันขอพร ถวายเครื่องสักการะบูชาต่อเทวดาทุกๆพระองค์นะเทวดาผู้มีคุณ นะครับซึ่งวันนี้นะคุณพ่อธนาธรสมศรีคุณแม่จิราพรทองคำ นะครับแล้วก็น้องซันวงศธรสมศรีนะครับได้ นะร่วมกัน นะจัดเครื่องสักการะบูชาเพื่อนอบน้อมบูชาต่อ คุณครูบาอาจารย์และเหล่าเทพไทยเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ นะครับก็ถือว่านะครับเป็นความกตัญญูกตเวทีที่ นะน้องซันได้ รำลึกนึกถึงบารมีแห่งครูบาอาจารย์ซึ่งในวันนี้เราได้นอบน้อมสักการะอัญเชิญทุกๆพระองค์ นะทั่วทุกจักรวาลทั้งที่เอ่ยนามก็ดีและไม่ได้เอ่ยนามก็ดีให้เสด็จมารับเครื่องสักการะบูชาในวันนี้นะครับ นะครับเรียนเชิญเลยท่านใดที่ได้รับธูปแล้วนะครับก็อธิษฐานด้านหน้าประรำพิธีกรรมและนำธูปมงคลนี้ปักที่เครื่องสักการะสังเวยได้เลยนะครับ เพลงรำดาบเชือดหมู เดี๋ยวหลังจากที่เรากล่าวคำถวายเครื่องสักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา นะครับศิลปินทุกๆหมู่เหล่าก็จะได้ร่วมกันรำถวาย นะรำถวายต่อครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์เทวดาอารักษ์ปกปักรักษา อวยชัยให้ทุกท่านนะครับ ม่านมงคล นะครับบรรเลงถวายไปเรื่อยๆนะครับจนกว่านะทุกท่านจะทำการปักธูปหางมงคลครบถ้วน นะครับทุกๆท่านนะครับ ครับก็ต้องขอ นะอนุโมทนานะครับกับทุกๆท่านที่ เดินทางมาร่วมพิธีกรรมในวันนี้นะครับก็ขอบารมีแห่งครูบาอาจารย์ จงได้โปรดเมตตาอวยชัยให้ทุกท่าน นะมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ ครับช่วงนี้เดี๋ยวเรา ร่วมกันกล่าวคำถวายเครื่องสักการะบูชาที่เราได้นอบน้อมนะจัดสรรอย่างประณีตบรรจง นะทั้งผลหมากรากไม้ส้มสุกลูกไม้แต่ครั้งโบราณทั้งขนมหวานมันอรสโอชาอีกทั้ง ศีรษะสุกรไก่เป็ด ทั้งสุรายาเมาน้ำปานะ นะใบสีชวาลาดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย นะครับเราจะได้กล่าวคำถวายกันในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ นะครับอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะครับ สาธุวันทิตวาสัพพเทวตาสัพพไตโลกา เมสกริยาสัพพิทยังสัพพโทสังวินาศสันติสิริเทพประเอยอาวิโยธนานังมหาสุรังปัทวสังชาติเทวาวิสุทธิเทเวสิทธิเวสะสัมโพธิสังคมันตุมารสิทธิภูมิเทวตา สัพพเทวโรกาสัมมาทิฏฐิพรหมาจาอินทราจะประสยามเทวาจตุโรทิสา จะมหาราชาธรณีเทวาอิมินาสกาเลนะนะโมเมสัพพเทวตาทูปะทีปะสการวันธนานังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวลัง อิทังปุชุปกรณังปฏิคันหันตุสาธุกังเตปิตัง สัพพเทวานังอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาจิเจรุนิทิสาภาเคสันเตเทวาคมามิหังณกาลบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายนบนำโดยคุณพ่อธนาธรสมศรีคุณแม่จิราพรทองคำ น้องสันวงศธรสมศรีพร้อมทั้งเหล่าปวงข้าพเจ้าทั้งหลายผู้มาประกอบกุศลวัตรนั่งประนมมือนิ่งอยู่ด้านหน้านี้ ขอนอบน้อมถวายสัพพโภชนาการอันอุดมอันประกอบไปด้วยเครื่องมังสาหาร อันวิจิตรปราณีตและธัญญาหารอันบรรจงจัด อีกทั้งพลาหารเลิศคัดอย่างพิเศษขอ จอมไทยเทเวศจงรับฉลองศรัทธาขอเทพยดาจงอำนวยชัยให้เกิดเฉพาะสิริมงคลแซ่ซองสาธุการขาดบ้าง เกินบ้างขอให้ท่านอย่าได้สร้างซึ่งเมตตาจงกรุณาอภัยโทษโปรดรับเครื่องสักการะ บวงสรวงจากปวงข้าพเจ้าทั้งหลายณ การระบัดนี้ด้วยเถิดคณะท่านครูปีพาทเพลงนั่งกินเพลงเส้นเหล้า ข้าพเจ้าขอเคารพคำนับนบอธิเท้าภูมิเทวาสัพพระอารักษ์เทวราช อากาศเทวดาสัพพระคณาเทวฤทธิเทพสถิตวิมานแมนเนาเนินสังขร ทั่วแนวดอนอมรรุกขเทพทั่วทั่วทุกห้องคูหา สันนิวาสเถินสกลจบสากลฟังเกาะละเมาะเผิงผาหินซุ้มเชิงสินบึงบาง คลองทานท่อทุ่งปรักแปงห้วยละแหงสวนไร่นา สิงขอนลุกขาวารีมาศเนาสถานลดาวันตินชาติ สัพพภูมิเทพระมอสิงห์คฤหาสถานอาจทั่วทุกแห่งหนทั่วตำแหน่งที่นอนนั่ง เนาเตียงตั้งซุ้มทหารรับแลในแก่ก่อนอีกทั้งสโมสร สัพพโภคาอีกทั้งบูรพาผู้ปกครองภูมิจำจองผู้ปกครองถิ่นนี้ แต่ก่อนนี้เก่าใหม่เป็นผักไผ่เริ่มแรกซึ่งสิงแทรกบริรักษ์ พิทักษ์แต่เดิมมา ผู้รักษาและปกครองข้าพเจ้าขอจำนองบวงสรวงอำนวยปวงสรรพสิ่ง ต่างๆจากการมีราชา บารีทูปทีบเทียนจำนงเนียนน้อมเคารพ เมี่ยงหมากคบมินมางสัพพวรางผลสัพพทุคนทชาติ จันจรุงมาศกระเจจุนจันจรุงเครื่องลูบไล้ เชิญเทพไทยสามีพิทักษ์เป็นบุพรักษ์นาวกร ขอเชิญพันผ่อนในคลายโทษขอท่านจงได้โปรดปราณี รับเครื่องปรีสกการะแม้นกิจใดผิดผ่อนเมตตา เพื่อกรุณาบำรุงบริรักษ์ให้แก่ผู้เป็นประธานในพิธีกรรม ทั้งเหล่าปวงข้าพเจ้าทั้งหลายให้เกษมสุขสำราญทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทินชยะหโรหริเทวัง ชยพรหมาทัตตรทังสุริยจันทิมาอาโปเทวา ปัทวิปติเตโชวายโยตภาคมังวรุณาโสโมรยาสาสา สหเมตตาการุณากายิกาอาทูเทวายสสิโมนมัสสามิสุวัติโหตุ ครับช่วงนี้ก็ขอใช้เสียงนี้กราบเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำการ รำถวายมือนะครับเรียนเชิญศิลปินทุกๆท่าน
ครับขอเชิญศิลปินนะครับ มารำถวายครูนะครับ ชุดแรกรำถวายมือก่อนนะครับเอาน้องเบนแล้ว น้องเบนน้องปุย